รอ
ยังเลยค่ะเจ้าค่ะ
ไอ้นี่อยู่อีกนานไม่ใช่เหรอ
เพิ่มอีกสิบห้าวัน
เพิ่มอีกสิบห้าวันอ่าอ่าอ่า
เรื่องเด็กยังไม่ดูเลย
ไม่มี หนูบอกว่าไม่มียังจะมาอวยพรให้แต่หนูอยู่หลวงพ่อหนู
เดี๋ยวเธอจะต้องไปขอบใจมัน
อยากจะไปนิพพานก็
ก็อยากจะไปอยู่
ไปอยู่ก็ต้องอยู่วัดให้มากกว่าหน่อยแต่เมื่อกี้เนี่ยมันจะมาร้องไห้เลย
ใช่
เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าโอ้โห
อยากอยู่
หนูก็อยากอยู่หลวงพ่อหนูก็จะไปไปมามาปฏิบัติถ้า
อ่าดีแล้ว
ก็พยายามที่จะมาให้เนี่ย
ส่วนใหญ่คนที่ไปข้างนอกแล้ว
ไม่ใช่หนู
ใจมันจะ
แตก ความศรัทธา ความมุ่งมั่นอะไรต่างๆมันก็จะลดน้อยถอยลงไป
เมื่อในมิ้วไงหลวงพ่อโอ้อยากมาหาหลวงพ่อมากไปปุ๊บ
ทุกคน ชาติหน้าไปเจอกัน
หลวงพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนี้หนูไม่ไม่ใช่นะกลับไปหนูถึงเวลาหนูต้องขึ้นไปสวดมนต์นะจากหนูสวดมนต์ไม่เป็นหนูว่าสวดมนต์เป็นที่นี่นะเจ้าค่ะ
มารมันจะแทรกครับ
สาธุดีแล้วอาว่ามามีอะไร
หลวงพ่อ เออตั้งแต่งานที่ว่าหลวงพ่อบวงสรวงใช่ไหมคะ
ที่เร็วๆนี้เหรอ
ค่ะแล้ววันนั้นลูกก็คืออาราธนาศีลห้ากับพระแม่ทับทิมไป
อ่า
ก็ปฏิญาณตนศีลห้า จะทำศีลห้าครบก็คือตั้งแต่ก้าวไปนี่คือศีลห้าครบ
ดี
ทีนี้ปุ๊บลูกนั่งสมาธิหลวงพ่อ นั่งพอนั่งสมาธิแล้ว ปากลูกมัน มันเป็นส่วนนี้เจ้าค่ะ มันเป็นเหมือนคนเบะปากเป็นคนแบบ
ปากยักษ์เหรอ
ไม่ยะก็นกอะเจ้าค่ะกามลูกลั่นมาตรงเนี้ยวันแรกคือมันเจ็บมากมันตึง แต่ลูกก็คืออยู่ในสมาธิอยู่ ตึงแล้ววันที่สองวันที่สามพอลูกเข้าสมาธิปุ๊บก็จะเริ่มเป็นตลอดเลยเจ้าค่ะลูก ไม่รู้ว่า
เขาจะมีเขาจะมีพวก ปู่ท้าวเวสพวกยักษ์ทั้งหลายเป็นพวก เป็นพวก อยู่ในตระกูลเขาอะ
คือลูกไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแต่ว่าเป็นช่วงปากเนี่ยค่ะก็ก็เลยว่า
ยักษ์เขาจะมี จุดเด่นก็คือเรื่องปากมีเขี้ยวปากยักษ์
ก็ไม่รู้เขี้ยวหรือไม่เขี้ยวหรอก มันไม่ที่มันพิจารณาดูมันก็เหมือนปากโน้มมาแล้วตรงนี้ก็อย่างนี้ถ้าปากยักษ์หนูก็พิจารณาดูต้องเป็นอย่างนี้แล้วไม่มีเขี้ยวแล้วหนูไม่มีเขี้ยว หนูก็เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็จะมาสื่อสารมีเทวดาจะมาหาเธอ นั่นแหละเขาก็
ก็มาแล้วน่ะหลวงพ่อ
มาแล้วใช่ไหม
ก็มาแล้วค่ะ
เขาก็อยู่กับเธอเขาก็จะได้สร้างบารมีไปกับเธอ
เออลูกรู้รู้ได้ไหมคะว่าเป็นองค์ไหน
เดี๋ยวเขามาเองเมื่อเธอพร้อมแล้วก็เมื่อเขาพร้อมเขาก็จะมาบอกเองบางทีอาจจะไม่ใช่องค์เดียวอาจจะหลายองค์ก็ได้
หลวงพ่อรู้
เชิญ
ทำไมมีเยอะใช่หลวงพ่อแล้วมีอีกองค์หนึ่งก็เหมือนเป็นฤาษีที่เป็นเสือหรือเป็น
ก็จะสลับกันมาปุ๊บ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 
ทำไมเยอะล่ะคะหลวงพ่อ
เพราะเราเป็นลูกหลานเขาไง เพราะว่าเพราะว่าเรา เราเป็นคนเปิดบ้านนี้เราก็มีลุง มีน้ามีอามีพ่อมีปู่มีย่ามีทับพวกนี้มันก็จะมาใช้งานเธอ ไม่เป็นไรหรอกเขาก็เป็นเทวดา
ค่ะลูกก็คิดอยู่ว่าก็เป็นพลังงานดีเพราะพอลูกเข้าสมาธิมันเหมือนมีดวงไฟขาวๆลอยปึ๊บมานี่ลูกก็วันแรกลูกก็ ตรงนี้มันลั่นหมดเลยค่ะ แล้ววันที่สองมันก็เป็นเหมือนเหมือน ลงมาเหมือนนกวันแรกอะมันเหมือนมีเขี้ยวลูกก็เลยสับสนแล้วแล้ววันเมื่อคืนลูกนั่งสมาธิสวดมนต์เสร็จลูกก็นั่งสมาธิต่อมันก็เป็นเหมือนเหมือนเสือหรืออะไรที่มันขยิบปากได้
เขาก็ถือว่า เขาอะ <coughs> พร้อมที่จะมา ร่วมสร้างบารมีกับเธอแล้ว ถึงเธอจะสวดมนต์เขาก็มาร่วมด้วย เธอจะไหว้พระเธอทำอะไรเขาก็มาร่วมด้วยเขาก็จะมีส่วนแห่งบุญ เข้าใจป่ะ เธอ ต่อไปเขาก็อาจจะมีฤทธิ์มีเดชออกมาให้เธอแบบว่าช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เนี่ยตามนี้แหละ เข้าใจป่ะ
แต่ก็
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ไม่ได้เข้าทุกคนหรอกเขาก็เข้าคนที่เกี่ยวข้อง คนที่มีบุญสัมพันธ์กัน บางคนมันก็เป็นลูกเป็นหลานเขานั่นแหละแต่เนื่องจากความพร้อมของคนคนนั้นมันยังไม่ยังไม่ ยังไม่ครบเขาก็เลยรอ มันที่สำคัญที่สุด คนที่มันยังไม่มีใจมุ่งมั่นกับพระธรรมเนี่ยเขาก็ถือว่า คุยด้วยก็ อยู่ด้วยตกลงด้วยเดี๋ยวมันก็ไม่รักษาสัญญา แล้วมันจะเป็นกรรมมันด้วย เพราะมันก็จะบอกว่าเธอไม่เอาหรอกงมงาย เสียเวลาแล้วก็ ไร้สาระแล้วก็ คนบนโลกนี้เขา เขาไม่เอากันอย่างนี้หรอก มันก็จะเป็นกรรมเขาเป็นเทวดาไง งั้นเธอมันแบบว่า ถูกอบรม ถูก ทำให้รู้ว่า ขบวนการเนี่ยมันมีแล้วเราก็ไปเกี่ยวข้องจนกระทั่งเราก็ ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้มีอะไรเสียหาย แล้วไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่ามโน เป็นเรื่องที่คนทั้งหลายเขาก็เป็นกัน มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่าถ้าพานถ้าคนที่มันไม่เคย เห็นเกี่ยวกับเรื่องของคนแบบว่ามีองค์มาลง แล้วพอไปเห็นปั๊บมันก็จะหัวเราะในใจ
หัวเราะแล้วก็วิจารณ์
มันก็บอกว่าพวกนี้
ไปหาหมอ
พวกนี้มันมันมโนเปล่า
ใช่ค่ะ
พวกนี้มันคิดเองเอาเองหรือเปล่าพวกนี้มันไม่มีงานทำหรือเปล่าพวกนี้มัน เล่นละครเก่งเข้าใจป่ะ
ใช่ใช่เข้าใจค่ะแล้วก็ไล่ไปรับยา
ใช่ไอ้ปากเสียงไอ้ปากหมาพวกเนี้ย เพราะว่ามันเคยถูกปลูกฝังกันมาเป็นแบบนี้ไง
ค่ะ
เขาก็เลยไม่อยากจะยุ่งกับเธอไม่อยากให้เป็นกรรม แต่ตอนนี้เธออยู่ในฐานะเรียกว่าเจอกับตัวเอง เข้าใจตัวเองยอมรับแล้วว่าเออมันมีจริงนะ
ค่ะ
เราก็เลยไม่ทำบาปทางวาจา แล้วในที่สุดเราก็รู้ว่าเขาก็มาให้ประโยชน์เขาไม่ได้มาให้โทษ เขาก็เป็นการเปิดใจยอมรับเขาเขาก็จะมาได้เต็มที่เข้าใจป่ะ เพราะว่าพวกเราก็ถูกปิดบังกันมาหมด เขาไม่ให้ ให้มนุษย์ทั้งหลายรู้เรื่องมีวิญญาณทั้งทั้งที่วิญญาณมันมีอยู่กับเราอยู่แล้วมันจะมีวิญญาณดีหรือไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มันมีวิญญาณอยู่
เรื่องบางเรื่องมันไม่เจอกับตัวมันก็ไม่รู้หนูก็ไม่คิดว่ามันจะเจอกับตัวเองอะไรอย่างนี้
อธิบายไปก็ตายก็ไม่ ไม่ใช่ไงอยู่ๆมัน มันก็เป็นเรื่องที่ ไม่มีทางที่จะ แก้ไขควบคุมได้ด้วยเพราะว่าถ้าพลังงานเขาเยอะกว่าเรา เขาก็ควบคุมเราได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าใจไหม แล้วมันก็ไม่เป็นกรรมไงมันก็ไปด้วยกันได้ไง ก็ก็คือร่วมมือกันเขาก็มีความสามารถ เราก็จะได้เรียนรู้จากการที่เขาสอนคนนั้นคนนี้มันก็เหมือนสอนเรา เราก็จะอ๋อเมื่อกี้ไม่ควรทำไอ้นี้ควรทำไอ้นี้ ดูแล้วเทวดาก็มีแต่เรื่องดีไม่มีเรื่องเสียหรอกแต่ถ้าเป็นผีมันมีแต่เรื่อง ที่เราต้องเจ็บต้องป่วยต้องวุ่นวายต้องเดือดร้อน
หนูก็คิดอยู่ว่า หนูก็ปฏิญาณตนไปแล้วว่าจะรักษาศีลห้าก็ตั้งแต่ก้าวออกจากนี้ไปแล้วทีนี้ก็ ก็มีเลยก็หลังจากวันนั้นก็มานั่งสมาธิก็
ก็ดีแล้วไง
มา ค่ะ
เธอเข้าใจไหมเธอผิดศีลข้อหนึ่งนะเธอตกนรกเลยนะ เธอตกนรกเลยนะ ไม่ว่าข้อหนึ่งข้อใดในห้าข้อถ้าเธอทำพลาดไปข้อเดียวเธอก็ตกนรกเลย เขาไม่อยากให้เธอตกนรกนะ ถ้าจะลำบากนิดหน่อยว่าทำไมสังคมเขาไม่ได้เป็นสังคมนี่มันตกนรกหมด มันตกนรกทุกคนนะ ไม่รอดหรอก ไม่รอดไงกูไม่เห็นมันจะรอดตรงเลย แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่พวกนี้มันจะ รับกรรมแต่เมื่อถึงเวลาที่มันรับกรรมเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้เลย เพราะเพราะกรรมที่มันเนี่ย ปฏิเสธปรามาสดูถูกแล้วก็ปิดประตูไว้ เทวดาจะไม่ไปไม่มีโอกาสไปช่วยมันเลย นี่แหละเธอก็ดีแล้วแหละ ใช้ได้ มีอะไรอีก
ไม่มีเจ้าค่ะ
ดีละ แฟนเธอดีขึ้นยัง
ไม่ได้ ไม่ได้คุยเลยค่ะ
ฮะ อ่าดีแล้วดีแล้วไปมันก็คงดีขึ้นพามเข้าวัดบ่อยๆหน่อย
<laughs> ก็มันก็ไม่ใช่ แฟนแล้วค่ะหลวงพ่อ
เหรอไม่อยากได้แล้วเหรอ
ใช่ มันก็ต้องตัดอ่ะ
เหรอเมื่อไอ้นี่ตะกี้เลยเว้ยเฮ้ย ไอ้ที่มันอยู่โคราชอะที่มันมาร้องไห้อะมันจะไปพระนิพพานแล้ว ไอ้ผู้หญิงที่ลาศีลวันเนี้ย
คือตัวหนูอ่ะคือ มันมันหลุดออกจากตรงนั้นแล้วเราได้ธรรมะแล้วแต่ตัวเขาอ่ะ
ยังไปไม่ถึง
ยังไม่ได้ธรรมะเวลาเราบอกอะไรให้ให้มันขาดกันไปเขาก็ยัง
มัน ไปด้วยกันไม่ได้
เขาก็ยังแบบ นู่นนี่นั่นแต่คือตอนนี้มันก็ต้องต้องตัดแล้วอะค่ะ
สาธุ นั่นแหละเธอก็จะได้ อริยทรัพย์เธอก็จะได้เข้าสู่ หนทางแห่ง เทพเทวดาพรหมและก็พระนิพพานนั่นแหละ ก็ดีแล้วถ้าเธอ เธอคงมีธรรมะเก่านั่นแหละ มันถึงได้เรียนรู้เทวดาถึงมาหาเธอไง
เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อน <laughs> ไม่รู้เลยแต่ก่อนลูกก็ไปปฏิบัติธรรมนะคะแต่ว่าสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิแต่ไม่ได้ทำมาแบบท่านไม่ได้มานั่งสอนนั่งเทศให้ให้เข้าไปในธรรมะตรงนี้ค่ะ ก็เลยสวดมนต์เสร็จก็นั่งก็นั่งไปอย่างนั้น
ฆ่าเวลาไปเรื่อยๆไม่มี ไม่ไม่มีประโยชน์แล้วแล้วสุดท้ายมันก็หวนกลับไปคิดเรื่อง
ใช่
เดี๋ยวออกไปจะไปทำงานอะไรดีเดี๋ยวจะไปเที่ยวอะไรดีเดี๋ยวไปไปกินอะไรดีเดี๋ยวไปไปทำ
ใช่ แต่พอมานี่มันมันได้ธรรมะว่าเออถ้าถ้ารู้ว่าอย่างนี้อย่างนี้ อะไรอีก
มันมีที่มาที่ไปมันมีพัฒนาการมันมีอะไรที่ให้เราได้คิดไง และที่สำคัญที่สุด เราได้รู้ว่าเราจะได้อะไร และสิ่งที่ได้มันประเสริฐแค่ไหน นี่แหละ ดีละ สาธุ เชิญ
ขอน้ำมนต์ป่ะ
หลวงพ่อหนูถามหน่อยค่ะไอ้
ว่ามา
หนูรู้สึกว่าการตรงนี้มันเหมือนมีพลังงานอะไรสักอย่าง
มีเธอก็มีเทพเทวดามีพลังงาน
ค่ะ
มากมายใช่ป่ะ มึนงง
ใช่
แล้ว อยู่กับเธอตลอดหรือป่ะ
ตั้งแต่เด็กอะค่ะมันจะเห็นชัดกว่านี้
ตั้งแต่เด็กเหรอเป็นเป็นยังไงอาการ
ค่ะ ไม่คือคือตอนนั้นอะมันมันจะมีคนสมัยโบราณที่เขาเป่าให้ให้เอาออกแล้วทีนี้แม่หนูไปดูดวงหรืออะไรไม่รู้แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ให้เอาออก
เนี่ยมองเหรอ
ค่ะหนูไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
เธออยู่จังหวัดอะไร
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเหรอ อ้าว พลังงานวิญญาณเอ๋ย เป็นผู้ใด ได้รับบุญรับกุศลแล้ว มาสร้างบุญสร้างบารมีกัน เป็นเทพเป็นเทวดาหรือเปล่า เป็นบรรพบุรุษหรือเปล่าเป็นใคร ได้บุญได้กุศลแล้วขอให้ หันหน้าเข้าสู่ธรรมะหันหน้าเข้าสู่ การบำเพ็ญเพียรเพื่อได้บุญบารมีอันสูงสุด มายัง ติดใจลูกหลานอยู่หรือเปล่า ยัง ต้องการสื่อสารอะไรอีกหรือเปล่า พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด พุทธังสว่างธัมมังสว่างสังฆังสว่างเข้าถึงทางธรรมด้วยเถิด อ่า ไอ้พวกวิญญาณที่อยู่กับเธอไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วอยู่ปฏิบัติเนี่ย เขาก็เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจนะ เขาก็ซึ้งในธรรมะนะ วิญญาณก็เหมือนคนนี่แหละ
ค่ะ
ถ้ามีธรรมะเขาก็เห็นว่าธรรมะมันดีมันร่มเย็นมันเป็นบุญเป็นกุศล เขาก็อยากจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปนั่นแหละ
อยากมีดวงตากลับมาเห็นได้อย่างชัดเจน
ลูกจะให้มันดวงตาเห็นชัดเจนครับ
อ่า
บางทีก็เหมือนมีอะไรมาปิด มัวมัว
บางทีเหมือนมีอะไรมาปิด
จิตใจเธอปิดเธอเองนะ ถ้าเธอผ่องใสอุเบกขา ตัดซึ่งความอยากออกไปความกลัว และความหงุดหงิดรวมกระทั่งถึง ความ อาลัยอาวรณ์ทั้งหลายออกไปให้เป็นใจอิสระ เป็นใจของอริยะ เป็นใจของโพธิสัตว์ ด้วยอุเบกขา เธอก็จะเข้าถึงความสว่าง โดยไม่ตื่นเต้นไม่ดีใจไม่เสียใจ ไม่ทรมานใจ ไม่เป็นผู้หวั่นไหว หน้าตาพวกเธอมันเหมือน พวกพร้อมที่จะเป็นนักบวชเนาะ
หนูก็เหมือนมีอะไรเหมือนเคยเป็นเพื่อนกันมาแต่ก่อน
ไอ้นี่ด้วยหน้าหน้าตายไง ใช่ป่ะ
อันนี้ให้ให้ธรรมะกันตลอดค่ะหลวงพ่อเตือนกันตลอด
<chuckles> ชอบช่วยกัน
บ้า
หนู
คิดมากไม่ไม่วางสักทีแล้วค่ะ
หนูเคยท้อก็ได้เขาละค่ะช่วยไว้
นี่แหละมันเป็นมันเป็น
ฝั่งนู้นท้อก็ฝั่งนี้ก็
ใช่ <chuckles>
สลับกัน
สอนกันไปสอนกันมา <chuckles>
มันเป็นเพื่อนกันมันเป็นสหายกัน
ชวนชวนกัน ไม่ทิ้งธรรมะด้วยนะหลวงพ่อชวนกัน มาปฏิบัติชวนกัน
บำเพ็ญ
ค่ะ
เพราะพวกเธอสองคนมัน
แต่หนูว่าคือปฏิญาณตนก็คือ
อืม
ไม่ไม่มีคู่แล้วค่ะ
สาธุ หน้าตาก็ไม่ควรจะมีคู่นะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
หนูก็เหมือนกันค่ะทุกๆปีหนูจะมีความทุกข์
อันนี้ อันนี้
เพราะว่า
ทรมานกับเรื่องความรักมาก
พวก พวกเธอมันหน้าตายอ่ะหน้าแบบหน้าเหมือนหน้าพระอ่ะ
หน้าพระแต่ดื้อ
ฮะ
ที่ผ่าน
หน้าพระหน้าแบบ หน้าแบบไม่ ไม่อ่อนไหวอ่ะหน้าแบบหน้า คนหน้าแบบ หน้าเคร่งขรึมอ่ะ
บางทีหนูก็มีความรู้สึกแบบ เด็ดเดี่ยวแบบ ยังไงไม่รู้หนูก็ หนูพยายามตามหาสิ่งนี้มาตลอดนะคะ
หาใคร
ตามห้าแปลว่าธรรมะหลวงพ่อ
แต่มันเหมือนมีแบบอะไรมาปิด ไม่ต้องไปอะไรอย่างนี้นะคะหนูก็เลย
บอกว่าไม่ต้องไปเหรอ
ค่ะ หนูก็ว่าหนูอยากทำบุญอยากทำบุญหนูหนู
อย่าไปเลยเสียเวลา ไปก็ไม่ได้คำตอบแล้วเผลอๆก็จะกลายเป็นปัญหาอีก
นั่นแหละ หนูหนูก็เลยว่า
ใครไปตอบเธอ อันที่สอง พวกเธอมันก็ยังแบบว่าไม่ได้แกงง่อม มันก็จะเป็นปัญหา
ค่ะ
เข้าใจแบบมันไปทำให้คนเขาวุ่นวายหวั่นไหว เข้าใจป่ะ
หนูมีความรู้สึกว่าอยากทำบุญอยากทำบุญแล้วทีนี้มันเหมือนมีอะไรแบบว่า ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
เขาทำกับ พูดง่าย ทำกับ คนธรรมดาที่มันนุ่งห่มอ่ะ
อืม
เราก็เราก็คิดว่าเครื่องแบบมันได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วว่าข้างในมันได้ใช่ไหม เราก็อยากทำใช่ไหมเพราะเราศรัทธาแต่เทวดาที่ดูในตัวบอกว่า
ค่ะ
มึงไปทำทำไมมึงดีกว่ามันอีก
อ๋อ
ใช่ป่ะ
เขาบอกชอบมีคนบอกเขาอะไรอย่างนี้ชอบเตือนเขาอยู่ข้างใน
เออมันมันมันเหมือนมี คนมาเตือนหนูตลอดว่าอย่างนั้นทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างนี้อย่างนี้
ก็แน่นอนเนี่ยเขาต้องห่วงพวกเธอไง เขาถือว่าจะไปเสียเวลา คือ พระบางคนบางองค์มันก็แค่นุ่งห่มมันก็เหมือนโจรอ่ะ
ค่ะ
อ๋อไม่กินเหล้าไง ได้เงินเธอมันก็ไปกินเหล้า แล้วมึงจะไปทำให้มันทำไม
อืม
ใช่ป่ะ ไม่ได้คนที่จะแบบว่าไปพระนิพพาน เพียงแต่ว่ามาหลอกเป็นพระเอกลิเก บอ เปิดโลงปั๊บ เปิดม่านปั๊บพระเอกลิเกก็แต่งตัว แล้วก็มาทำมาดนิดๆหน่อยๆ พอหลังม่านจบพระเอกลิเกก็ไปเขย่าไฮโลนั่งกินเหล้าอีก
หลวงพ่อคะท่านสมมติหนูลาสิกขาไปแล้วเนี่ย
อธิษฐานว่าอะไร
เอ้ยลาลาสิกขาไปแล้วอย่างเงี้ยหนูจะไปทำงานอะไรบ้างหรือทำที่เดิม
เธอก็ไปถามมันเดี๋ยวสองคนนี้ไปร่วมกันเดี๋ยว
อะอะไรนะหลวงพ่อ
ไปทำงานอะไร
หนูจะไปเปิดร้านเสริมสวยแล้วค่ะ
เธอจะได้เปิดเหรอ
หนูก็จะไปเปิด แบบคือลาสิลงไปเนี่ยหนูก็จะไปเปิดก็คือหนูเปิดร้านอาหารหนูก็จะเลิกทำแล้วนะคะหนูก็จะไปเปิดร้านเสริมสวยแทนนะคะ
เธอมีค่าใช้จ่ายอะไรนักหนา
บัตรเครดิต <laughs> เต็มเลย
แค่บัตรเครดิตอะ
บัตรเครดิตกับ เมืองไทย สองอย่าง ประมาณสามแสนกว่าบาทนี่แหละ <laughs> เอามาใช้เล่นหมดเลย
แล้วมีปัญหาต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เปล่า
แม่หนูเสียตั้งแต่หนูอายุสิบสี่สิบห้าเนี่ย
แล้วพ่อ
พ่อก็มีครอบครัวใหม่
เขาก็มีความสามารถในการดูแลตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
เธอก็ไม่มีอะไรพี่น้องที่ต้องไปดูแลใช่ไหม
ไม่เหมือนเหมือนหนูไม่มีความผูกพันอะไรกับพี่น้องเลยตอนเนี้ย
พวกเดียวกัน พวกไร้
แล้วแต่
ไร้ไร้ญาติมิตร
แต่ว่า
ไร้ญาติขาดมิตร
แฟนแฟนอ่ะเหมือนหนูอ่ะเป็นห่วงแฟนอย่างเงี้ย
พร้อมเพรียงเข้ามาปล่อยวัด
อะไรนะ
บอกว่าพร้อมเพรียงเขาไล่มาอยู่วัด
พวกเฮยหน่อยก็อยู่ย้อนงั้นแหละ แฟนน่ะถ้าเขามาทางธรรมอ่ะก็ดีแต่ถ้าเขาไม่มาทางธรรมอ่ะเธอก็อยู่เขาไม่ได้หรอก
จริงหนูร้อนตลอดเลยแบบหนูพยายามสอนเขาเป็นคนดีเขาก็ เป็นได้นิดเดียวเขาก็หาย
บุญเขาไม่ถึงเธอหรอก
เหมือนเขามีวิญญาณอยู่ในตัว
บุญเขาไม่ถึงเธอหรอก เพราะนั้น เขาอยากจะมาก็มาไม่ได้
มันเหมือนมีอะไรดึงเขาไว้หนูมีความรู้สึกตลอดเลยว่า มีใครอยู่เขาตลอด แล้วหนูก็พยายาม ด่าว่าเขาวิญญาณเขาอะไรเงี้ย ว่าให้ออกไปอย่ามายุ่งอะไรเงี้ย
เขาไม่ไปแล้วเขาเป็นคู่กันน่ะ
อืม
เขาเป็นคู่กัน
ค่ะ
เพราะเธอไปไล่เขาได้ไงในเมื่อ พวกเธอก็เตรียมอย่างเดียวทำใจว่าฉันต้องอยู่คนเดียว อมิตรพุทธ กูชีวิตกูไม่มีใครแล้ว
หนูก็เคยคิดอย่างนั้นมาตลอดนะคะหลวงพ่อแต่พอเลิกกับคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเขาก็มาอะไรอย่างนี้หนูก็
เราก็ต้องปฏิเสธเด้
หนูก็ใจอ่อนทุกที
ไม่ต้องปฏิเสธเด้ มันไม่มีใครรักพวกเธอจริงหรอก
จริงหนูมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าเหมือนฝืนตัวเองตลอด
ไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่เขาไม่ดีนะแต่บุญเขาไม่ถึงเขาก็จะต้องเบื่อเธอเอง
ค่ะ
เขาต้อง ไม่ไปกันยังไง แล้วเธอเองก็จะต้องเบื่อเขาเพราะว่ามันไม่มีธรรมะเท่ากันไง
ค่ะ
มานั่ง เขาเรียกอะไรมานั่งแบบว่าลากจูงดึงมันได้สักกี่ครั้งเดี๋ยวมันก็มันก็ไม่ไหวแล้วกูไม่เอาดีกว่า ทำใจให้มันสบายปฏิบัติไปก่อนอะไรจะเกิดก็เกิด ใช่ป่ะไม่ต้องไปเคร่งเครียดอะไรนักหนา อธิษฐานถ้าไม่ใช่อะไรของเราก็ขอให้มันไปไปเลย
อ๋อค่ะ
พูดทุกวันแล้วค่ะ
<laughs>
แต่ทุกวันหนูอยู่กับแฟนหนูก็บอกว่าเบื่อเบื่อเบื่อเขาบอกว่าอย่าพูดอย่าพูดเขาว่าอย่างนี้หนูก็ อยู่เฉยๆ
ไม่เธอ เธอเธอก็อย่าไปพูดให้เขาช้ำใจแต่เธอก็ต้องบอกให้เขาเข้าใจว่า ว่าบางทีเธอก็อาจจะต้อง ต้องอยู่ในฐานะของนักบวชนะ เท่านั้นน่ะ ไม่ได้ว่าจะ หนีเขาเพื่อไปหากับคนอื่นแต่ว่า มันเป็นพลังงานภายในที่จะต้องหาความสงบ
ค่ะ
ที่จะต้องเอาธรรมะ ที่จะต้องพัฒนาจิตให้มันแบบว่า มันได้มันได้ มันได้ สถานะของการเป็นอริยะ นี่แหละ อ่ะไม่ต้องกุ้มใจเดี๋ยวเทพเทวดาเขาก็จะมา ดลใจช่วยเหลือพวกเธอเอง เทวดาเออเมตตาด้วย ก็อย่าไปใจอ่อนกับพวกผู้ชาย
หนูเป็นคนที่ชอบสงสารคนมากเลย
สงสารคนเราจะตายซะก่อน คือเข้าใจไหม
หลวงพ่อคะ ศีลห้าตอกไข่นี่มันบาปไหมคะ
เอาต่ออะไรนะ
ตอกไข่เจ้าค่ะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อะไรนะ
เตาะไข่เอาไข่มาต่อครับ บาปไหมหลวงพ่อ
ไม่บาปบาปเรื่องอะไร
บาปแล้ว
เขาไปทำกินข้าวใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ก็จะบาปเรื่องอะไรไข่นั้นมันไม่มีเชื้อของการเป็นตัวแล้ว คือมันไม่มีโอกาสเป็นตัวแต่ถ้ามันเป็นตัวอยู่เธอไปตอกมันมามันก็จะตาย เพราะว่าที่เขาขายคือเขาไม่มีเชื้อสำหรับการมีชีวิต เราก็ไม่
ซื้อในห้าง
เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีชีวิตเราไม่ได้เจตนาฆ่ามัน เริ่มกลัวบาปเหรอตอนนี้เริ่มหนาวเหรอ
ก็ ถือศีลห้าแล้วยุงกัดหนูยังปัดเลยหลวงพ่อ
ดีแล้วดีแล้วจะได้มีสติ อย่าไปทำอะไรบาป
ตอนนี้กลัวกลัวบาปมากหลวงพ่อ